ลูกค้าก็ไม่มี เงินก็ไม่มี
สวัสดีค่ะ ขอแบบ ตะกร้านี้ได้ไหมคะ
ซักตะกร้าไม่ได้เดี๋ยวซักได้ซักตะกร้าไม่ได้หรอคะทำไมอะคะเดี๋ยวว่าซักได้ทุกอย่าง คือแค่ตะกร้าเดียว ได้ค่ะได้ค่ะ
เท่าไหร่คะ เอ่อร้อยหนึ่ง
ร้อย
อืม
ทำไมแพงอะ
แพงตรงไหน This is not price. โอ๊ย
รีบแถมได้ไหม ขอถุงหนึ่ง ถือว่าแถม
ถุงละยี่สิบลดให้
คือไม่
ไม่ถึงร้อย
พอ มีให้แค่นี้
ไม่ เอามาร้อยหนึ่งพอ
อ่ะแถม หมดตัวแล้ว งั้นซักตัวนี้ให้ด้วยได้ไหม
โอเค
อ๋อ
อ่าอ่าเอาอันนี้ไป